สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวมกรแล้วเนาะ ของครึ่งเดือน หลัง 16-31 พฤษภาคมนะคะ คลิปความรักของชาวมกร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะโดยรวมของคุณภาพรวมของคุณเป็นยังไงบ้างของชาวมกรนะ ภาพรวมชาวมกรค่ะ โอเค ออฟครับมาเลยอ่ะ คุณมังกรมีใครมาจีบคุณหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าตัวคุณเริ่มมีความรักครั้งใหม่หรือเริ่มมีความรักกับใครหรือคุณมีใจไปให้ใครอะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เหมือนจะดีดี <laughs> โอ้ แค่เหมือนจะดีดี โอเค อารมณ์คุณช่วงนี้เหมือนกับคุณแบบ คิดถึงความหลังครั้งเก่าเลยนะคะกับคนที่คุณรักนะคะ เหมือนกับคนคนนั้นนี่เขามีคนอื่นไหมอ่ะ ดูเหมือนว่าเขามีครอบครัวหรือว่ามีใครอยู่แล้วหรือว่ามีคนที่ มาก่อนคุณหรือว่ายังไงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะชาวมังกรนะ ดูเหมือนว่าคุณ คิดถึงอ่ะคิดถึงแต่อดีตที่ผ่านมาคุณยังมีใจให้เขาอยู่เลยคุณยังมีความรักให้เขาเต็มเปี่ยมเลยอ่ะแล้วตัวคุณอ่ะ อารมณ์ของคุณคือคุณอยากจะกลับไปหาเขามาก คนที่คุณรักกันนะคะ ด้วยอาจสถานการณ์ก่อนหน้านี้ไม่รู้เกิดอะไรเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะแต่ดูเหมือนว่า คุณยังคิดคุณคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆคุณยังคิดถึงความสุขระหว่างเราสองคนอยู่เลย เนาะ หรือไม่แน่ว่าอาจจะมีใครบางคน ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเขาอาจอยากจะกลับมาหาคุณนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะคนคนนั้นของชาวมังกรเป็นยังไงเอ่ย เหมือนจะดีดีแล้วว่า มาดูนะคะ คนคนนั้นภาพรวม คนในใจของชาวมังกรเนาะ ครับ คนคนนั้นเหมือนเขาปลงชีวิตแล้วเนาะ เขาหรือคุณ สถานการณ์หรือเรื่องราวอาจจะสลับกันได้เนาะระหว่างคุณกับเขาเนาะ แต่ดูแล้วว่าขอตอบแทนเขาก่อนแล้วกันว่าดูเหมือนเขาว่าเริ่มปลงชีวิตแล้วล่ะ ต่อให้มี ใครมามอบความรักหรือมีรักครั้งใหม่เข้ามาเนี่ยเหมือนเขาจะไม่เอาเลยอะเขายังยึดเหนี่ยวอยู่กับคุณอยู่เลยนะคนคนนั้นของชาวมังกร ที่ผ่านมาอาจจะห่างเหินกันหรืออะไรก็ตาม ช่วงนี้เขาพยายาม เขาเบื่อเขาอยากอยู่คนเดียวเขาพยายามแบบ เหมือนกับว่า อยากผ่านพ้นช่วงที่เขาเซ็งอารมณ์เซ็งชีวิตเขามากอะนะคะให้มันผ่านพ้นไปให้ได้อะ มันเป็นช่วงห่วงเวลาที่เขาเสียใจเหมือนกันนะที่ผ่านมา เรื่องราวมันผ่านมาเนาะเป็นอย่างนี้ หล่นทำไม โอเค พอรู้เรื่องราวละ น่าจะเป็นว่า เขาเดินออกจาก คุณมังกรหรือเปล่าคะ เขาเดินออกจากคุณมังกร แล้วเขาก็ยังคงความเจ็บปวดเนาะ เขาออกมาด้วยแบบว่าอารมณ์ของเขานะคะด้วยทิฏฐิหรือด้วยอะไรก็ตามด้วยอารมณ์ของเขาแหละ กลายเป็นว่าตัวเขากลับกลายเป็น เครียดแทน เสียใจแทนหรืออะไรก็ตาม เนาะเป็นฝ่ายเครียดเป็นฝ่ายเซ็งชีวิตพยายามคิดแล้วล่ะพยายามคิดว่า จะ ไม่อยากเครียดไม่อะไรละแต่ก็ได้แต่คิดอย่างเดียวอะค่ะยังความพยายามยังไปไม่ได้ยังไปไม่ถึงฝั่งเนาะเขายังคงอาลัยอาวรณ์ คุณชาวมังกรอยู่นะ ส่วนคุณชาวมังกรก็คงอาลัยอาวรณ์เขาเช่นกันนะคิดถึงแต่ความหลังครั้งเก่าเนาะที่เคยมีความสุขร่วมกันยังอยากที่จะกลับไปคืนดี มากๆด้วยของคุณชาวมังกรนะคะเดี๋ยวมาดูเนาะ ว่าความในใจเป็นยังไงบ้างเอ่ยระหว่างคุณกับเขานะคะ เรื่องราวของคนมีคู่กับ คู่คลุมเครือสถานะไม่ชัดเจนเนาะ แล้วเดี๋ยวคนโสดเราค่อยมาดูกันท้ายคลิปกัน นะคะเดี๋ยวเรามาดูความชาวมังกรหน่อยสิความในใจของชาวมังกรนะคะ ความในใจของชาวมังกรครึ่งเดือนหลังนี้นะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณยังมีความรักความหวังกับความรักครั้งนี้มากเลยอ่ะ คุณเห็นเขาเป็นคนที่แบบ ในใจลึกๆคุณแบบว่า รักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ มันมีค่าต่อจิตใจคุณมากคุณไม่อยากจะเสียมันไปเลยอ่ะรักครั้งนี้นะคะ คุณมอบเหมือนกับคุณให้ใจเต็มที่กับความรักครั้งนี้มากๆเลยนะเนี่ย ชาวมกร Page of Swords คุณพยายามเหมือนกันแหละคุณมี Page of Swords เขาก็มี Page of Swords เขามี Eight of Swords คุณมี Page of Swords เนาะ ตัวคุณด้วยที่ผ่านมา อาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้งบางคราวคุณอาจจะใช้อารมณ์แบบ ชั่ววูบชั่ววามหรืออารมณ์แบบตัดสินใจแบบ ด้วยอารมณ์พลั้งเผลอไปหรือเปล่าคะ ถึงให้คุณต้องมาแบบว่า นั่ง จมปักกับความรักอ่ะ จมปักกับความรักที่คุณแบบ พยายามแล้วพยายามอีกที่ เหมือน จะให้มันมีความสุขอะเนาะโอเคแหมจะให้มีความสุขขึ้นมาเชียว โอเคเหมือนกับว่าคุณมองว่า คุณมองเห็นความรักครั้งนี้มันทำให้ชีวิตคุณน่ะมันเติมเต็มอ่ะมันเติมเต็มชีวิตคุณได้นะคะ คุณเห็นว่ามันมีค่ามากๆเลยอะสำหรับคุณแล้วคุณก็ไปต่อไม่ไหวอะคุณยังไม่ไปต่อเลยอะค่ะ ด้วยสถานะอะไรก็ตาม หรือด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ผ่านมาเนาะ วันนี้ทั้งวันทำไมสับไพ่ผิดปกติมากเลย โอเค คุณเสียใจมากๆเลยอะ เป็นฝ่าย เหมือนคุณเป็นฝ่ายเสียใจเลยเสียใจมากกว่าฝ่ายเขาเสียใจหรือยังไงหรือว่าเรื่องเราอาจจะสลับกันได้คุณเสียใจมากเลยจริงๆนะคะคุณน่ะ เหมือนกับว่ามองเห็นเขาแบบ ความสุขของฉันคือเขาอะความสุขของฉันคือเขาคนเดียวเท่านั้นประมาณนี้เลยอะค่ะเนาะแล้วคุณก็ยังไม่ไปไหนเลยหัวจิตหัวใจคุณน่ะบางทีคุณอยากพยายามแล้วนะคะอยากพยายามลืมหรืออยากพยายามอะไรแต่มันไม่ใช่อ่ะ คุณยังคงแบบ อารมณ์ของคุณลึกๆนี่แบบเก็บมากเลยเก็บหัวใจเก็บอารมณ์ คุณเสียใจคุณเศร้าผิดหวังจริงๆทำไมเขาเรื่องราวมันเป็นยังไงถึงได้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเอ่ย มันมีใครไหมมาดูความในใจลึกๆของเขาคนนั้นของคุณมกร สิ โอ้ justice ทำไมเป็นเช่นนี้ จำเลยรัก จำเลยรักจริงๆ ตัวเขาพยายามอยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วนะเนี่ย คนในใจลึกๆของคนคนนั้นของชาวมังกรตัวเขาพยายามอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะคะ เขาพยายามประคับประคองหรือเขาพยายาม ทำตัวเองให้มีชีวิตชีวาพยายามทำตัวเองแบบ ไม่มานั่งจมปักอดีตอะพยายามทำตัวเองให้ ฉันมีอิสระ กับเรื่องความหลังครั้งเก่าหรือเรื่องความรัก กับอดีตกับคุณเลยอะค่ะหรือความรักที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งคุณสองคนยังคบกันอยู่หรืออะไรก็ตามนะคะ ดูเหมือนว่าเขา อาจจะเป็นคนที่อาจจะ ทำให้คุณผิดหวังอะไรก็ตามที่ผ่านมาเพราะว่าเหตุการณ์ที่ เป็นเพราะ ความรักครั้งนี้มันเหมือนกับว่ามัน เหมือนมันจะไม่ไปต่อ จะไปต่อก็ไม่ไปต่อประมาณนั้นนะคะครึ่งๆกลางๆนะแต่เขาก็ยังมีใจมอบให้คุณนะคะ เขายังมีใจมอบให้คุณเนาะแต่ดูเหมือนเขาแล้วเนี่ย จะเป็น ประมาณ ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับพวกเจ้าชู้ประตูดินหน่อยๆเนาะ เรียกว่าอยู่ใกล้ใครคนนั้นหลงก็ได้ดีกว่าเนาะอย่าเรียกว่าเจ้าชู้เลยเรียกว่าอยู่ใกล้ใครคนนั้นก็หลงไหลประมาณนี้มีคนเขาชอบคารมคมคายของเขาน่ะนะคะ ของชาวมังกรนะ ตัวเขาเองก็ ทุกวันนี้ก็เหมือนกับอยากจะใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีแล้วล่ะฉัน มีความรักไปวันๆฉัน มอบหัวใจให้คนนู้นคนนี้ทีฉัน ไป flirt กับคนนู้นคนนี้ทีประมาณนี้นะคะไป กิ๊กคนนู้นทีคนนี้ทีเนาะแต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยในใจเขาอ่ะก็ยังมีคุณอยู่ในใจเหมือนกันเพียงแต่ในความเป็นจริงในสถานการณ์ปัจจุบันอ่ะ เขาอาจจะเริ่มใช้ชีวิตแบบ โลดโผนหรือแบบใช้ชีวิตแบบ ไหลตามน้ำไปดีกว่านะ คนคนนั้น ของชาวมกรนะคะ แต่ในใจแล้วเขาก็ยังรักคุณแหละเขายังมีความรักให้คุณเต็มเปี่ยมเท่านั้นเอง เนาะ แต่เขาว่า เขาอาจจะยังไม่คิดไม่อยากจะยึดติดกับคุณก็ได้ ในบางคู่นะคะเหมือนกับว่าคนคนนั้นของชาวมังกรเขายังอยากแบบว่า อยากดูกันไปเรื่อยๆก่อนหรืออะไรก่อนยังไม่อยากจะยึดติดมากแต่ตัวคุณน่ะยึดติดไปแล้วตัวคุณหลงรักเขาไปแล้วตัวคุณแบบว่ามองเห็นเขาคือคนมีค่าสำหรับคุณ คนที่เติมเต็มให้คุณมีความสุขได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเขาก็ทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูสิ ว่า แล้ว แนวโน้มมันจะเป็นยังไงบ้าง ของคุณชาวมกร แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวมาดูกันนะ มันเป็นความรักที่ไม่เท่าเทียมจริงๆอ่ะคนหนึ่งให้ใจคนหนึ่ง เหมือนกับอย่างที่บอกว่าคนหนึ่ง คุณตกหลุมรักเขาไปเต็มหัวใจแล้วคุณยึดมั่นกับเขาแล้ว คุณเห็นเขาแบบ เป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขได้อ่ะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะยังไม่อยากยึดติดมากกว่าความรักครั้งนี้เขาเลยบอกว่ามันเหมือนกับว่ายังไม่มีทางออกเลยสถานการณ์ครั้งนี้ มันก็ยังทำให้คุณแบบว่า เหมือนกับคุณผิดหวังคุณเสียใจแล้วคุณก็ยังหาหนทางไม่ได้เลยว่าจะทำยังไงหรือก้าวต่อไปยังไงดีนะคะคุณมกร มันเป็นความรักที่เหนื่อยมากเลยและทำให้คุณเครียด อยู่ในความเครียดความวิตกกังวลตลอดเวลาเลยอะค่ะ ก็แนวโน้มหน่อยเถอะ ตัวคุณพยายามข่มจิตใจมาก โอ้ ตัวคุณบางทีอ่ะพยายามข่มจิตข่มใจมากเลยนะคะว่า ทำไม รักของฉัน มันทำไมไม่เป็นดั่งใจฉันเลยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คนคนนั้นของคุณเขายัง อาจจะอยากจะใช้ชีวิตอิสระเสรีอยู่ยังไม่อยากจะลงหลักปักฐานอยู่กับใครนะคะเขาก็อาจจะแบบว่าดู ไปเรื่อยๆประมาณนี้แต่ตัวคุณแล้ว คุณลงหลักปักฐานไปให้เขาแล้วค่ะคุณให้ใจให้ชีวิตมอบชีวิตให้เขาไปเลยอะนะคะความรักมันก็เลยเกิดการไม่เท่าเทียมกันมันก็เกิดการน้อยอกน้อยใจกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็พยายามควบคุมจิตใจของคุณเหมือนกันแหละแต่บางครั้งด้วยสถานการณ์อะ บางทีคุณก็อยากรู้เรื่องราวของเขาว่าเป็นยังไงบ้างอยากไปรู้ว่าเขามีใครไหมอะไรไหมเขาก็เลย ดูว่ามันน่าจะ เขาก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวขอดูไปก่อนนะขอชะลอไปก่อนนะขออะไรไปก่อนนะมันก็เลยเกิดการไม่มั่นคงนะตรงนี้นะคะ ดูสิ เชื่อไหมว่าวันนี้ทั้งวันสับไพ่ไม่รู้เป็นอะไร โอ้คุณก็ได้แอบคิดถึงเขาแหละ ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่แอบคิดถึงแอบเฝ้ามอง ต่างคนต่างแอบเฝ้ามองไม่คุณแอบเฝ้ามองก็เขาแอบเฝ้ามอง แอบคิดถึงคุณ หาทางออกไม่ได้กันสักทีต่างคนต่าง บางทีต่างคนต่างแบบว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็คิดถึงกันและกันเนาะแล้วมันก็ไม่มีทางออกจริงๆอ่ะทางออกไม่มีเลย อยู่ก็เจ็บไปก็เจ็บ ทางออกของรักครั้งนี้ได้แต่คิดถึงกันณครึ่งเดือนหลังนี้นะคะเขาเลยบอกว่าให้คุณลองพยายามดูบ้างว่า เวลาอยู่กับคนเดียวพยายามนึกไตร่ตรองที่ทบทวนให้ดีว่าที่ผ่านมาความรักมันอาจจะคลุมเครือหรืออาจจะอะไรก็ตาม ถ้ามันยังหาทางออกไม่ได้ก็ขอให้คุณคิดไตร่ตรองหาทางออกให้ได้ให้หลุดพ้นตรงนี้ให้ได้นะคะหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการ มาพูดคุยกันอย่างที่บอกมาตั้งแต่แรกนะคะ อาจจะมีการกลับมาคุยกันนะ แต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้น ก็มองดูแล้วว่ามันก็ คุยกันต่อมันก็เป็นความรักที่เหนื่อยมากเลยอะ่ะ มันเป็นความรักที่เหมือนคุณมอบใจให้เขาอะ่ะ หรือในบางคู่อ่ะบางคู่บางคนเป็นความรักที่แบบ มีใคร มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะในบางคู่นะคะ มองดูว่าน่าก็บางทีก็อาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวก็รอดูว่า คนโสดคนมีคู่คนคู่ไม่ชัดเจนเนี่ย ดวงของเดือนมิถุนายนจะดีขึ้นบ้างไหมนะคะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้แต่ต่างคนต่างคิดถึงกันไปนะด้วยสถานการณ์ที่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดหวังเสียใจนะคะ มันก็ได้แต่คิดถึงกันไปก่อนเนาะช่วงนี้นะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูคนโสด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 ยาวๆ โสดยาวๆโสดพร่ำเพรื่อโสดอยู่นั่น มาดูกันนะคะชาวมกรโสดแล้วจะเป็นยังไงมีใครเข้ามาบ้างไหมเอ่ย ขอดูชาวคนโสดหน่อย สมาคมคนโสด ของชาวมกรนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย มีใครเข้ามาไหม โอ้ แม่หายากเนาะ ทำไมไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ จะให้มีใครเข้ามาได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อตัวคุณมกรเนี่ย คุณยัง ไม่ไปไหนเลยอ่ะคุณยังวนเวียนอยู่ที่เดิมคุณยังแบบ วนลูปอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะค่ะคุณยังคิด บางทีคุณก็พยายามหักห้ามจิตใจแล้วนะคะแต่คุณหักห้ามจิตใจไม่ได้หรอก อุตส่าห์บางทีคุณไม่คิดละ แต่เดี๋ยวคุณก็กลับมาคิดอันไหนๆก็เปิดก็เปิดเลยอะหล่นก็เปิดเลย แต่บางทีไพ่หักเปล่าวะ เดี๋ยวบางทีก็กลับมาคิดเดี๋ยวก็ไม่คิดเดี๋ยวกลับมาคิด แล้วมันจะมีใครใหม่เข้ามาได้ไงล่ะคะ แต่ไม่แน่นะทั้งนี้ทั้งนั้นในคุณคนโสดนะคะก็ สถานะอาจจะใกล้เคียงกับที่โสดไม่สนิทเลยหรือว่ามีคู่แล้วมีปัญหาเลยค่ะคือ อาจจะมีการวนกลับมาของคนรักเก่าหรือคู่ของคุณนะคะ คิดว่าน่าจะมีการวนกลับมาเนาะ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดไปแล้วอะนะน่าจะมีว่าการวนกลับมาแหละขอขยายใบสิ โอเค น่าจะมีการ กลับมาหรือพูดคุยเจรจากันนะคะ เนาะคิดว่าอย่างนี้คุณคนโสด อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณนั่นแหละ ถ้าไม่คนเก่าก็น่าจะ ถ้ามองว่าไม่เป็นคนเก่า ต่อให้มีคนใหม่เข้ามาคุณก็ไม่เอาหรอก ใจคุณยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ต่อให้มีคนใหม่ผ่านเข้ามาแวบๆแวบๆ มันก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย คุณก็ยังไม่ได้สนใจนักหนานะคะ คุณก็ยังวนอยู่ที่เก่า คุณก็ยังวนอยู่ กับคนคนเดิมของคุณน่ะ คนที่เขาเคยเป็นคู่ของคุณมาก่อนเนี่ยค่ะ คนที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดมาก่อนนะคะ โอเคค่ะ ชาวมกรเอาใจช่วยนะ อย่างน้อยก็ดีกว่าหลายๆราศีหน่อยนะคะ ที่ว่าแบบมันไม่แบบ สาหัสสากรรจ์ เลือดโชกมากเท่าไหร่นะ เอาใจช่วยคุณมกรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราดูว่าเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงต่อไปบ้างนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ